สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้Channel จะพามาทำกับข้าวบ้านๆจ้าเป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมจ้าพี่น้อง เห็ดรวมก็จะมีเนาะค่ะมีนางฟ้าเนาะจ้ะแล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็เห็ดอีหยังเนี่ยเป็นออรินจีเนาะค่ะเนาะ ออรินจีนี่ไง แล้วก็จะมีฟักทองมีบวบนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้สดจ้ะพี่น้องต้มเรียบร้อยค่ะหน่อไม้อ่อนๆเลย แล้วก็จะมีผักใบแมงลักเนาะจ้ะชะอมพี่น้องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เครื่องแกงนะคะแม่โจ้ตำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตะไคร้นะคะแล้วก็มีหอมแดงมีกระเทียมมีพริกสดค่ะแล้วก็ ตำเป็นข้าวเบือจ้ะข้าวเบือเหมือนข้าวเหนียวนะคะพอตำเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบอกเป็นภาษาอีสานละกันเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันหลงสูตรนะคะ ไปค่ะไปแกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมกันเลยจ้ะพี่น้องส่วนผสมเราเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องน้ำใบยานางเด้อจ้ะเด้อน้ำใบยานางที่แม่โจ้คั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาเครื่องแกงไปเลย นะคะที่เราตำไว้จ้ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะพี่น้อง แม่โจ้ก็จะใส่เป็นน้ำล้างครกนะคะน้ำล้างครกไปสักหน่อย เราจะมาใส่ส่วนผสมเลยนะคะก็จะมีเห็ดนางฟ้าเนาะจากเห็ดต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะมีฟักทอง แล้วก็มีบวบนะคะมีเห็ดเข็มทองเห็ดโอรินจิเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้สดแกงรวมนะคะเป็นแกงเห็ดหน่อไม้สดนะจ๊ะพี่น้องใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใส่เป็นหน่อไม้สดที่แม่โจ้ต้มเอา ความขมเข้าออกนะจ๊ะเนาะ ออกนิดนึง นี่ค่ะหน่อไม้สดจ้าลงไปเลย แล้วเราจะมาปรุงนะคะปรุงเสร็จแล้วจะได้น้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ขอเอาน้องลงสักหน่อย ใส่น้ำปลาร้าจ้า ประมาณ2ฝาละจ้ะพี่น้อง2ทัพพีเบาผิด ใส่เป็นรสดีไปหน่อยนะคะรสดี ผงปรุงรสนะจ๊ะ ใส่เป็นผงนัวจ้า ผงนัวนิดหน่อยจ้าพี่น้อง หรือใส่ตามชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยจ้า พอเราปรุงเสร็จแล้วนะคะแม่โจ้ก็จะปิดฝาเลยจ้ะรอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเราค่อยจะมาใส่ข้าวเบือหรือข้าวแช่นะคะ แล้วก็จะมาใส่ใบแมงลักและชะอมค่ะ แล้วจะชิมดูเนาะพี่น้องเนาะรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้เราเรียบร้อย เราจะมาเติมข้าวเบือจ้าหรือข้าวแช่จ้าพี่น้อง คนอีสานต้องใส่ข้าวแช่จ้ะเพราะว่าอะไรให้น้ำแกงหน่อไม้เขาเหนียวเหนียวจ้ะแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะทีนี้เราก็จะใช้ได้ชะอมค่ะ เป็นชะอมเป็นแมงลักเนาะจ้ะพี่น้องเห็นบ่เราก็จะเร่งไฟสักหน่อยเนาะค่ะเนาะโอ้ยมาเด้อกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมนำแม่โจ้พี่น้องจ้ะบุ๊บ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 เราจะใส่เป็นใบแมงลักกับชะอมค่ะพระเอกของงานตอนท้ายหอมพี่น้องจ้ะหอมแกงหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องชลบุรีก็มีแกงหน่อไม้บ้านๆกินเด้พี่น้องจ้ะพูดละเสียงเดือดปุ๊บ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 อยู่นี่ค่ะพี่น้องทีนี้เราก็เสร็จสรรพเลยนะคะ เรารอให้ชะอมกับแมงลักนะคะ สุกจักหน่อยเฮาก็สิปิดไฟเนาะจ้ะไปจัดเสิร์ฟด้านในกันรั่วจ้ะพี่น้องจ้ะเรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมก็เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าเราไปจัดเสิร์ฟข้างในกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเฮามาแล้วค่ะพี่น้องจ้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมจ้าพี่น้องมาตักเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำแม่โจ้เป็นแกงหน่อไม้เห็ดรวมจ้าพี่น้อง ร้อนๆเลยจ้าอาหารสุขภาพจ้าพี่น้อง มีหน่อไม้ด้วยมีเห็ดด้วยนะคะ เมนูสุขภาพต้องห้ามพลาดนะจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็ฝนรินเม็ดฝนตกเนาะจ้ะเนาะก็พอดีสดฮ้อนๆเนาะจ้ะคล่องคอ แกงหน่อไม้เห็ดรวมแซ่บๆค่ะยั่วๆเลยค่ะโอ้ยพี่น้องค่ะสุดยอดชะอมชะอมเป็นสวนๆเลยนะคะ <laughs> ผักเยอะเลยนะคะ เห็ดก็เยอะจ้ะพี่น้องเห็ดนางฟ้าของชอบเนาะค่ะ อร่อย เห็ดนางฟ้านะคะ แม่โจ้จะใส่อันหน่อไม้เข้าไปนำ เดี๋ยวจะว่าบ่เห็นหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> น่าจะได้อยู่นะ โอเค ใส่น้ำไปนิดหน่อย ได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องค่ะ ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ร้อนๆ เลย แม่โจ้อุ่นมาเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากิน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมอร่อยๆ ด้วยกันจ้าพี่น้องค่ะ เป็นเมนูทานง่ายๆ นะคะ เป็นเมนูบ้านๆ จ้าพี่น้อง ขอบคุณนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องก็สามารถลอกการบ้านแม่โจ้ได้เด้อค่ะเด้อ เมนูบ้านๆ อีสานบ้านเฮาจ้าพี่น้อง ฝากช่องแม่โจ้ไว้นำแน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆ ของแม่โจ้ Channel คนอีสานทำมาหากินไกลบ้านเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้คลิปแม่โจ้ด้วยดีตลอดมาค่ะ คลิปแกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมเนาะค่ะ ก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พี่น้องขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทั้งต่างประเทศนำแน่เด้อจ้า Thank you for watching my video เนาะค่ะเนาะ <laughs> นิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีพี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะค่ะ เพื่อนบ้านเฮานำเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ก็ขออวยพรให้พี่น้องสุผู้สุคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมก็จะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย